ทุกอย่างห้ามประมาทเด็ดขาดขับรถขับราก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันมอเตอร์ไซค์จะข้ามทางรถไฟอย่าทำแบบนี้นะครับมันอันตรายฮะ
มาแล้ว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 
คิดยังไงของมันน่ะ
มาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
สะดุดล้ม
อ่า
โอ้ยโดด
อ่าถ้ามอเตอร์ไซค์โดนสองคันดิใช่
สวยเลย อันนี้เวฟ
นี่เหรอ
นี่นะนะนี่นี่ไง
นี่ไงมาแล้วนี่นี่
น่าไม่ใช่
จ่าแล้วไม่ใช่อีก
สีเหลือง
ฝั่งนี้เหรอ
นี่นี่ มันน่าจะตกอยู่
นี่ไง
เห็นไหมโอ้ย เหลือนิดเดียวเนี่ยดูดิ
โอ้โห ถูกเฉี่ยวแล้วประกายไฟแลบขึ้นมาเลยครับจอย
อืม โอ้เนี่ยความเมาเป็นเหตุเรื่องนี้ค่ะคิดยังไงคุณพี่ที่กั้นทางรถไฟไม้กั้นมันก็ลงมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
จู่ๆก็คือฝ่าแล้วจังหวะฝ่าปุ๊บลอดไม้กั้น
อ๋อ
รถไฟมาพอดี
แล้วเหมือนเขาเสียหลักล้มเองด้วยนะ
ใช่ โอ้ยถูกเฉี่ยวชนอย่างจังเลยจนเกิดประกายไฟแล้วเห็นไหมเหมือนมีเศษรถมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นเกลื่อนมาโดนรถคนอื่นด้วย
อ๋อ
นี่อีกมุมนึงค่ะ
ครับ
คันเดิมนะแต่ถ่ายให้เห็นชัดๆโอ้ย
นี่อุ้ย แหมดูมุมนี้เหมือนโดนชนจังๆเอ้า
เนาะมันแรงนะรถไฟมันวิ่งมาเร็ว
เนี่ยแล้วคนที่เขาจอด หลังไม้กั้นน่ะซวยไปด้วยเลยอ่ะมอเตอร์ไซค์ล้มไปด้วยเลยนะฮะ
ค่ะ
ถามต่อว่าเมาใช่ไหมชัดเจนครับเขาเมาเพราะ คนที่ไปช่วยเขาเนี่ยบอกโอ้โหกลิ่นเหล้าเนี่ยมันหึ่งมากเลย
อืม
และอีกหนึ่งเหตุผลที่เมาชัดเจนก็คือเขาบอกเขามาคนเดียวนะจอยไอ้ขออภัยเขาบอกว่าเขามากับแฟน
แต่ก็เห็นชัดๆว่ามาคนเดียว
เออ
ไปดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังคุณก็ขี่มาคนเดียวตลอด
เออ
เมาไหมล่ะ
ให้ข้อมูลไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เนี่ยครับเอามาย้ำเตือนกันนะครับคุณผู้ชมครับห้ามประมาทเด็ดขาดไม้กั้นคือมันกั้นไม่ให้คุณไปไม่ใช่คุณลอดไม้กั้นแล้วคุณก็ไป
ใช่ มันอันตรายเนี่ยแล้วอยากเตือนมอเตอร์ไซคันอื่นด้วยค่ะที่จอดติดแบบประชิดไม้กั้นอย่างนี้ก็อันตรายนะ
ดูสิ อ่า
เพราะว่ามันจะมีแรงของรถไฟอ่ะเวลาแล่นคือเว้นระยะห่างหน่อยเดี๋ยวจะโดนรถไฟดูดเข้านะคะ
ครับ
แล้วความเสียหายครั้งนี้แหมคุณพี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์พี่คนเดียว
อืม
รถไฟเขาไปต่อไม่ได้จ้ะต้องย้อนกลับไปสถานีเลย
ใช่
เสียเวลาไปอีก
เอาเกิดขึ้นจากความประมาทแล้วก็ความเมานะครับคุณผู้ชม
อืม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ